สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนก็อาจจะแปลกใจนะสิว่าทำไมหน้าปกกับในคลิปเนี่ยใส่เสื้อแบบสีไม่ตรงกันเลย ก็เพราะว่านะครับทุกคนซึ่งในวันที่ผมทำปกนะครับเป็นวันที่กูเป็นไข้นะครับตามจริงนะครับคนดูคอนเทนต์นี้จะได้ลงช่วงประมาณวันที่20กว่าๆแล้วนะ แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยกูเป็นไข้ครับกูเป็นไข้ยาวไปจนถึงวันที่30แล้วกูเพิ่งมาหายได้3วันเนี่ยและ มันยังไม่ได้หายได้เต็มร้อยนะครับทุกคนมันยังมีเสลดเจ็บคอนิดหน่อยนะครับก็คือยังหายไม่ได้เต็มร้อยนั่นแหละแต่กูเต็มร้อยนะหมายถึงไข้นะไม่เต็มร้อยยังแบบยังมีไข้อยู่นั่นแหละแต่ก็พอมาอัดคลิปได้นะคนดูแน่ๆทุกคนคงจะแปลกใจนะสิว่ารหัสนี้มันเป็นรหัสใครมันไม่ใช่รหัสกูแน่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 เลยแหละเพราะว่ารหัสกูไม่มีผลโมจิตื่น ทำไมมันดีเลย์แปลกๆวะปิง100กว่าๆก็ยังไม่ถือว่าปิงมั้งสำหรับรหัสนี้นะครับเป็นรหัสของ Teddy Man Shop
ยินดีต้อนรับร้านเท็ดดี้แมนบริการขายไก่ตันราคาถูก มีทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์ สินค้าแนะนำไก่ตันสุ่ม 6 หมัดผลตื่น 25 point ไก่ตันสุ่ม 3-5 หมัดผลตื่น 15 point ไก่ตันสุ่มหมัดผลมังกร 40 point และไก่ตันดาบคู่โอเด้งสุ่มหมัด ไก่ตันโมจิตื่นทุก skill สุ่มหมัดสุ่มโอเด้งโมจิตื่นบาง skill สุ่มหมัดสุดโหด 30 point และนอกจากนั้นยังมีสินค้าสุดโหด ไก่ตันสุ่มการันตี V4 ของเพียบ ไก่ตันสุ่มเผ่าการันตี V4 tier 10 ก็มีนะ และยังมีสินค้าพิเศษกล่องวันพีชมีโอกาสออกทุกอย่างเท็ดดี้แมนช็อป
รหัสนี้ก็อยู่ราวๆราคาประมาณ55 บาทนะครับ ซึ่ง Teddy Man Shop เขาเอารหัสให้ผมฟรีเพื่อเอามารีวิวให้น้องๆดูนะครับก็แจกเหมือนเดิมนะคลิปนี้นะแจกรหัสนี้เหมือนเดิมนะครับส่งท้ายคลิปแล้วกันแล้วกูโดนเปิดเนี่ยไอสัตว์ เดี๋ยวกูขอหนีก่อนแป๊บมันมาตอนไหนเนี่ยอุ้ยเผาด้วย เผามาเงือก V4 ไม่เคยกลัว มาดิ มาดิโหดแล้วมึงฮะโหดเหรอ มึงเจอกูนั่นแหละ เอ้ย นี่ เดี๋ยวกูขอเปลี่ยนดาบแป๊บเฮ้ยมีกีตาร์บุ๊กด้วยอ่ะดูดิใช้เลยละกันโอ้โหเชี่ย ดาบ ยามะหรือเปล่าไม่ได้เล่น Blox Fruits นานลืมไปหน่อยเยอะห่างหายไปนานนะแบบเกมนี้เดี๋ยวเล่นดาบเลยดาบนี้แล้วกันมาดาบนี้แล้วก็กีตาร์บุ๊กมีคาบุสะเปล่าเนี่ยเอ้ยคาบุสะก็มีไอสัตว์ปืนพิษก็มีนะเฮ้ยมีอะไรบ้างวะเนี่ยดูดิทุกคนดูดิ คาตาคุริก็มีหมวกลูซี่นะครับโอ้ผลบิ๊กมัมหล่อผลสั้นโอ้โหกระจกก็มีนะเอาไปทำเผ่าต่อได้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเงินม่วงเท่าไหร่เนี่ยเงินม่วง10,000เดี๋ยวผมจะไปสุ่มเผ่านะครับน้องๆเอาไปทำเผ่าตื่นกันได้นะ มันดีจริงๆเลยว่ะรหัสเนี่ย55 บาทเองอ่ะคุณดู แค่กดเข้าไปที่ลิงก์ทุกคนก็จะเจอกับกล่องสุ่มอีกเยอะนะครับก็ไปดูกันได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมารีวิวรหัสอันนี้ต่อนะพรุ่งนี้แฮ่ไอ้โง่กูไม่ได้เปิด PVP ครับมึงเนี่ยหิวจริงๆเลยหิวค่าหัวซึ่งเหลือเกินเอ้า กูวาร์ปไม่ได้สิกูต้องเดินไปใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเรากิ้งไปนะ skill โมจิตื่นนะครับทุกคนก็มันคือรหัสโมจิตื่นไงเฮ้ย6หมัดด้วยนะครับคนดู55 บาทเองนะโคตรถูกเลย แต่ว่าก็ยังมีรหัสอื่นๆอีกมากมายนะครับทุกคนแค่กดไปที่ลิงก์นะครับทุกคนก็เจอกับกล่องสุ่มที่โคตรเยอะและโคตรโหดกูมาผิดเกาะนี่หว่ามันทางนู้นก็ไปดูกันได้นะคนดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมารีวิวอันนี้แล้วกันเผ่าวิสีขั้น10เนี่ยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกันของในตัวเพียบเยอะเยอะจะจัดเลยนี่กูขายของเยอะเกินไปใช่ไหมเนี่ยแต่ว่าทุกคนคงไม่เบื่อหรอกมั้งเดี๋ยวเรามาสุ่มเผ่ากันทุกคน เผ่าอะไรเผ่าเป็นเผ่ามนุษย์เงือก ไอ้กูรีสแต็กไอ้เสยเวนเอ้ยโอ้สมองนี่กูเสื่องช้าจริงๆเลยไอ้สัตว์กูจะมารีเผ่านะกูกลับรีสแต็กนี่นะกูบ้ากันไปแล้วไอ้เวนสมองนี้แบบ เบลอไปหมดตอนเนี้ยเบลอจริงๆพอดีอัพเป็นสายผลปีศาจโอเค โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วตรงไหนสุ่มเผ่าเนี่ยกูลืมไปหมดแล้วคนดูตอนเนี้ยมันสุ่มเผ่าตรงไหนวะคนดู มันตรงคาเฟ่ไม่ใช่หรอโอ้โหแม่งเอ้ยกูจะมาตรงนี้เพื่อ มาฮ่าฮ่ามันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เว้ยมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยใช่ไหมกูมาถูกใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอ reset ตรงนี้ มาเวลาสุ่มเผ่ามันค่อยเกิดตรงนี้แหละ ใช่ไหม กูมาไม่ใช่ผิด NPC ถูกต้องนี่ไง 3,000 เบเรียเนี่ยกูจำได้ โอ้เผ่าสกายเหี้ยกูต้องการเผ่ามิงเว้ย หรือว่าเผ่าสกายดีว่าคนดูเงินม่วงก็ไม่น่าพออีกแล้วนะ เฮ้ยน่าจะสุ่มได้อีกรอบนึงนะโอเคไม่เป็นไร โอเคเผ่ามิงโอ้โหดวงดีจัดยังได้อยู่วิ่งไวนะวิ่งไวนะมีกระจกในตัวพอดีเลยคนดูไปทำเผ่าตื่นอีกได้ตื่นเรื่อยๆนะครับ ลิ้นลืมพันไปหมดละไม่ได้อ่านคลิปนานไหนไอตัวไหนไอตัวไหนมันห้าวๆเนี่ยมาได้หมดทุกตัวเฮ้ยกูได้ยินผลแสงว่ะเฮ้ยนั่นไงนะเห็นละ เปิด มาดิโง่มึงซื้อไก่ตันร้านไหนเนี่ย ต้องร้านเท็ดดี้แมนช็อปเท่านั้นครับ มึงมา มึงมามึงอยู่ไหน มึงมาดิ มึงเอาเหรอไม่เห็นตัวมันว่ามันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยนั่นไงนั่นไง มึงก็มาดิ เฮ้ยมันมีสองตัวว่ะคุณดู ใช่ไหมเฮ้ยตัวนี้เฮ้ยมึงมา มึงมามึงเอาเหรอมึงห้าวเหรอมึงฮะ กูปั่น ตายครับ ไม่รอดไอ้กากเอาเหรอไอ้ตัวนี้เอาเหรอ โอ้ไอ้ตัวนี้ไม่เปิด PVP ครับคนดู เฮ้ยไม่ต้องเปิดละมึงไอเวน ไม่ไงเผามนุษย์เงือกอีกไอเวนเลย เฮ้ยมันเปิด มันเปิด ก็มาดิ มึงก็มาดิ มึงไหวเหรอ มึงไหวหรือเปล่ามึงไหวเปล่าเนี่ยมึงไหวเปล่า เฮ้ยมันเล่นผลแสงว่ะไม่กลัวครับเดี๋ยวแป๊บนึงกูเปิด damage ก่อนโอเค มึงมาดิ ตายโอ้โห โอ้ดิมันคิว2คิวครับนี่เนี่ยตัวที่3เนี่ยมันกำลังจะมาเนี่ยมันเปิด BB เล่นเปิด BB มึงก็มาดิ มึงก็มาดิ กูนี่มันโหดจริงๆเลย ต่อยกูต่อยมันอยู่ไหน มันหายไปได้ไง มาดิ โดนเปล่าโดนเปล่า ก็มาดิ เอ้ยเอ้ยเฮีย แล้วกูขอปั่นอีกรอบนึงโอ๊ยโอ๊ย โอ้แม่งเอ้ยมันมืดจังวะคุณดู ตาย โอ้โหสายตากูนี่มันเฉียบคมจริงๆเลยฮาคิสี่ลุงนะ เฮ้ย ไม่ได้จะทำง่ายๆนะครับฮาคิสี่นี้บอกไว้เลยรหัสกูมีเปล่าพอดีรหัสหลักอะไม่รู้ดิเดี๋ยวขอเข้า safe zone ก่อนทุกคนไม่น่าไหวไปอีกรอบเนี่ย โอเคทุกคนในคลิปนี้นะฝากกดไลค์กันหน่อยคลิปนี้ก็แจกรหัสเหมือนเดิมนะครับรหัสนี้เลยนะก็ใต้คอมเมนต์ใช่คอมเมนต์มานะคนไหนที่อยากได้นะแต่ก่อนจะแจกนะครับก็ขอไลค์สักประมาณ150ไลค์นะครับช่วยกันกดให้กันหน่อยนะกูว่ามันถึงแน่นอนแหละ150ไลค์เนี่ยมึงกดเดี๋ยวนี้เลยคนที่เข้ามาดูมึงกดเดี๋ยวนี้เลย โอเคไปแล้ว